สวัสดีค่ะ ต่อจากช่วงครอบครัวสุขสันต์เป็นประจำนะคะ ทุกๆวันอาทิตย์หลังข่าว สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกาสารพันวันอาทิตย์กับสรพันธ์จันทรัตน์ทาง FM เก้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ นะคะ ก็เริ่มต้นที่เพลง Eye in the Sky ที่เราคุ้นเคยรู้จักกันดีมาหลายสิบปีจาก Alan Parsons Project วันนี้ฟังจาก Noah ดวงตาที่มองเราจากเบื้องบนใครสักคนที่เรารักเคารพบูชา และถ้าเป็นญาติผู้ใหญ่ที่จากเราไปท่านมองเราอยู่ดูแลปกปัก รักษาปกป้องภัยแล้วก็คุ้มครอง ให้เราพบแต่สิ่งที่ดีๆนะคะแล้วก็ไม่ว่าคุณจะอยู่ศาสนาใดก็ตามนะคะก็เชื่อว่า พระ ก็คงจะคุ้มครองทุกๆคนแล้วก็ให้ก้าวผ่านเข้าสู่ ปีใหม่อย่างมีความสุขเป็นคนดีกันต่อไปนะคะช่วงแรกนี้ก็คงจะคุยถึงเรื่องของงานปาร์ตี้เทศกาลแห่งความสุขก็มาถึงแล้วงานปาร์ตี้ก็จะต้องเป็นอะไรที่ จัดกันโดยเฉพาะคนต่างชาติฝรั่งเนี่ยเขาชอบจัดงานปาร์ตี้กันมากทีเดียวนะคะถ้าเราคนไทยจะหันมาจัดปาร์ตี้ที่บ้านสนุกสนุกแล้วก็เป็นกันเองแล้วก็มีระบบระเบียบในในวิถีทางของเราก็น่าจะสนุกอีกแบบนึงแล้วก็อาจจะประหยัดกว่าออกไปข้างนอกด้วยซ้ำไปนะคะวันนี้คนที่จะให้รายละเอียดมาคุยกันแบบสนุกสนุก ส่งท้ายปีก็ควรจะเป็นท่านนี้นะคะคุณขาบนะคะคุณขาบสุทธิพงศ์สุริยะซึ่งเป็นฟู้ดสไตลิสต์ชั้นนำผู้คร่ำวอดอยู่ในวงการศิลปะและอาหารมากว่าสิบปีค่ะสวัสดีค่ะคุณขาบค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะสำหรับเวลาที่จะให้กับรายการในวันนี้นะคะก็ส่งท้ายปีของรายการด้วยเพราะฉะนั้นในฐานะที่คุณขาบก็อยู่ในแวดวงศิลปะแล้วก็อาหารมามานานทีเดียวเนี่ยมี คำแนะนำก็คงจะมีคำแนะนำหลายอย่างสำหรับคนที่อยากจะจัดปาร์ตี้สนุกสนุกใช่ไหมคะก่อนอื่นนี่เราต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะ
ก็หลักใหญ่ๆในการจัดปาร์ตี้นะครับ มันก็คงมีองค์ประกอบอยู่ด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยว ผมคงจะขออธิบายเป็นตัวอย่างสั้นๆไปก่อนนะครับ
ได้ค่ะได้
ก็ก็
ยาวๆก็ได้ค่ะ
<laughs> ก็คือก็คือต้องมีแขกนะครับ
ค่ะ
แขกที่มาร่วมงาน แล้วก็มีสถานที่จัดงาน
อือหือ
ในสถานที่ก็ต้องมีเอ่อพวกอาหารเครื่องดื่ม
ค่ะ
แล้วก็เอ่อตบท้ายด้วยเอ่อการเอ่อเอ่อมอบความรักด้วยกันก็คือมีของขวัญมาแลกกัน
อืมแบบมาจับฉลากนะคะ สนุกดีด้วยแล้วก็อาจจะอีกส่วนหนึ่งก็ตั้งใจจะให้ใครก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่มอบให้เป็นพิเศษก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะเรื่องของการจัดปาร์ตี้เนี่ยเห็นเอ่ออย่างที่ตึก Trinity เนี่ยค่ะของท่านอาจารย์ดอกเตอร์วีนาเชิดบุญชาติซึ่งก็มีแขกต่างชาติพักที่ตึกนี้เยอะเห็นเขามีจัดปาร์ตี้อยู่บ่อยๆขนาดไม่ใช่ช่วงเทศกาลเขาก็จะมีปาร์ตี้กันวันศุกร์วันเสาร์ฝรั่งนี่เขาชอบจัดปาร์ตี้กันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับเพราะโดยโดยธรรมชาติก็คือฝรั่งเนี่ยคือเขาเขาเรียกว่าอะไรคือ คือเขาชอบออกไป เขาเรียกว่าเอาไปซื้อข้าวของไปจ่ายตลาด
อืม
แล้วก็เอ่อนำกลับมาทำที่บ้าน
ค่ะ
อ่าแล้วเขาก็จะเอ่อชวนเพื่อนสนิทคนรักคนใกล้ชิดมาทำอาหารแล้วก็ทานกัน
อือฮึ
อันนี้คือเป็นการปาร์ตี้แบบเอ่อที่บ้านนะฮะ
ค่ะ
หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเขาอาจจะนัดกันไปทานข้างนอก แล้วก็ร่วมกันเอ่อจัดปาร์ตี้ที่เป็นเอ่อห้องหับส่วนตัว
อ๋อ
ครับก็จะเป็นเป็นสองสองทางเลือกแล้วแต่ว่าจะสะดวกแบบไหนก็ได้
อือฮึ
แต่โดยธรรมชาติของคนคนทางตะวันตกเนี่ยเขาจะจะ enjoy กับชีวิตในเรื่องของความสนุกสนานแล้วก็ความอะไรความมีเอ่อกิจกรรมร่วมกันบ่อยครั้งอะครับ
อ๋อนะคะ
ถือถือเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับเขาเลยครับ
ใช่ๆเอ่อทางตะวันตกเนี่ยเขาจะมีมีปาร์ตี้หรือว่ามีบาร์บีคิวริมสระน้ำหรือว่าไปสวนสาธารณะใน park อะไรต่ออะไรที่ไหนเขาก็จัดปาร์ตี้ได้อะนะคะ
เป็นเป็นชีวิตประจำวันครับ
ค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เป็นชีวิตประจำวัน
อ๋อเป็นชีวิตประจำวันเลยนะใช่ๆไม่เหมือนคนเอเชียนะคนเอเชียโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนจีนเนี่ยโอ้โฮทำแต่งานเลยแหละ
ใช่ครับ ครับ
ทำงานทั้งปีแต่ว่า
โดยโดยวิธีคิดของคนตะวันออกกับคนตะวันตกเนี่ยมันจะมีวิธีคิดที่ต่างกันนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าคนตะวันออกเนี่ยจะมีความเอ่อผูกพันกันเยอะ เวลาทำกิจกรรมอะไรก็ตามเนี่ยเอ่อมันจะต้องไม่มีแค่แค่เพื่อนสนิทนะฮะ
อืม อะฮะ
มันจะหมายถึงวงศาคณาญาติเลย
อืม
นั่นก็แปลว่าเวลาปาร์ตี้ทีเนี่ยมันก็ครอบคลุมไปทั้งเพื่อนญาติสนิทแล้วก็ บางทีอาจจะมีลูกค้าเข้ามาแจมด้วย
อ๋อ
ก็ก็ก็ถือว่าเป็น เป็นงานใหญ่อะครับ <laughs> แต่แต่
ค่ะอ๋อนี่คือคือลักษณะของตะวันออกอะนะคะ
ใช่ใช่ตะวันออกจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับส่วนอาหารการกินก็เออเขาเรียกว่าอะไรคืออาจจะเป็นอาหารที่แบบว่าเออล้อมล้อมโต๊ะทานด้วยกัน
อืม อือฮึ
แล้วก็มีอาหารอยู่ตรงตรงกลางโต๊ะแล้วก็ทุกคนชอบอะไรก็ก็มีจานข้าวแต่ละจาน
ค่ะ อือฮึ
ก็ตักอาหารอยู่เอ่อตรงกลางแล้วก็มาใส่จานของตัวเองอันนี้คือคือวิถีของตะวันออก
ค่ะ อา
แต่ว่าของของตะวันตกนี่ก็จะเป็นแบบ à la carte นะครับ
อือฮึ
คือเป็นนั่งโต๊ะเป็น sit down dinner ไปเลยก็ว่าไป
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็การนั่งทานเขาก็จะเป็นเป็นการทานที่แบบเป็นอะไรที่ค่อนข้างใช้วิธีการนั่งทานที่ค่อนข้างยาวมากเพราะในวงสนทนามันจะมีพวกอาหารที่เป็นตั้งแต่เป็นเป็น set menu เริ่มตั้งแต่ของว่าง
อะฮะ
สลัด
ค่ะ
เอ่อ จานหลัก ตบท้ายด้วยขนมหวาน และในระหว่างนั้นมันก็จะมีพวกเสิร์ฟพวกเครื่องดื่มด้วยครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่อยู่บนโต๊ะใช้ใช้เวลาค่อนข้างยาวนานมาก
อืม อืมถ้าอย่างงี้ถ้าถามถ้าทางโต๊ะจีนนี่ก็ก็นานเหมือนกันไม่ใช่เหรอคะ
ค่อนข้างนานครับเพราะว่าโดยโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยคือเวลาคนมา
อืม
มาเจอกันเนี่ยฮะ อาหารมันก็เป็นเป็นตัวกลางในการร่วมทำให้คนได้มามาจอยกัน แต่ว่า
อืม
หลักหลักกว่านั้นนั่นคือ คนเขาอยากจะมาคุยกันมากกว่าฮะ เขาเขาเขาเวลาเขามาเจอกันนะเขาจะมีความอะไรนะคือรักใคร่กลมเกลียวแล้วก็จะพูดถึงว่าวันนี้ได้มาเจอกันแล้วแล้วกิจกรรมที่ผ่านมาทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันเป็นเรื่องของการการเสวนานะครับ
ค่ะโอเคแขกคือคนสำคัญจริงๆนะคะ
ใช่ครับ
ตกลงอันดับแรกเนี่ยนะเราก็คิดก่อนเลยว่าจะเชิญใครมาบ้าง
ใช่ครับ
เมื่ออย่างของตะวันตกนี่เขาก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนฝูงนะคะ
ครับ
แต่ว่าตะวันออกก็จะมีทั้งกลุ่มญาติพี่น้องเพื่อนฝูงลูกค้า
ครับ
แล้วเราเชิญเขาเนี่ยใช้บอกปากเปล่าหรือว่าใช้การ์ดอย่างไรดีคะ
ก็โดยโดยทั่วๆไปมันก็จะมีเอ่อถ้าเป็นลักษณะเป็นเป็นการจัดปาร์ตี้นะครับก็โดยเดี๋ยวนี้คือเขาเรียกว่ามีเครื่องมือสื่อสารที่ทันสมัย ถ้าใครเป็นเป็นแม่งานหรือเป็นเจ้าภาพเขาก็อาจจะเอ่อเอ่อส่งส่งเป็นอีเมลการ์ดไป
ค่ะ อืม
แจ้งกับเอ่อบรรดาคนที่รู้จักว่าจะมีกิจกรรมอะไรมานะอะไรเงี้ย ซึ่งคนที่รับการ์ดก็จะรู้แล้วว่าเออคนนี้เป็นแม่งาน
ค่ะ
แล้วในในการมันก็จะมีการบอกรายละเอียดเลยว่าเอ่อธีมในการการแต่งตัวเอ่อเป็นยังไง แล้วก็เอ่อจะมีการเอ่อจับฉลากไหมมันจะมีการระบุไว้ชัดเจนเลย
อืม ค่ะว่าให้นำของขวัญมาด้วยไหมอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ครับ
อืมแล้วเราต้องส่งให้เขาล่วงหน้ากี่วันคะ
ก็ โดยทั่วไปแล้วมันก็ต้องมีการเตรียมตัวก็คือสักสองถึงสามอาทิตย์
อืม
เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วเอ่อธรรมชาติของคนก็เอ่อในในช่วงของปีใหม่เนี่ยทุกคนก็จะมีการวางแผนคนนู้นอาจจะทำนู้นคนนู้นอาจจะทำนี้ถ้าเราไปบอกเขาอย่างกระชั้นชิดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเพื่อนหรือแขกพิเศษคนนั้นอาจจะไม่ได้มาร่วมงาน
อืม
ซึ่งเราก็อาจจะสูญเสียโอกาสไปได้
อืมฮึอืมค่ะแล้วเราส่งเป็นอีเมลได้ไหมคะ
โดยทั่วไปก็จะส่งเป็นอีเมลไปแล้ว
อือฮึ
อีเมลไปเพราะว่ายังยังถ้าอีเมลไปแล้วถ้าใกล้วันถ้าถ้าพอมีเวลาก็เอ่อกริ้งกลางทางโทรศัพท์นิดนึง
ค่ะ อืมเออดีค่ะเป็นการย้ำนะคะ
อ่า
confirm อีกทีนะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะแล้วสถานที่ คุณขามแนะนำอย่างไรควรจะถ้าบ้านเราใหญ่หน่อยก็จัดที่บ้านแต่ถ้าเกิดว่าที่บ้านไม่สะดวกจะมีทางขยับขยายที่ทางยังไงได้ไหมคะ
ก็มีฮะก็คือยกตัวอย่างว่าถ้าถ้าโดยปาร์ตี้แล้วเนี่ยมันก็ถ้าบรรยากาศที่บ้านนะฮะคือความเป็นกันเองความสบาย มันก็จะได้กว่าที่ร้าน
อือฮึ
เพราะว่ามันก็คือบ้านนะครับ
ใช่
แต่ว่าเอ่อบ้านถ้าถ้าภายในบ้านมันคือมันมีพื้นที่พอ
ค่ะ
หรือหรือพื้นที่มีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าพออยู่แล้วเพียงแต่ว่าเจ้าบ้านอาจจะเอ่อมีเอ่อข้าวของอาจจะต้องจัดการ เอ่อทำทำพื้นที่ตรงกลางให้มันมีพื้นที่โล่งๆเข้าไว้
อือฮึ
เอ่ออาจจะต้องมีการโยกย้ายเคลื่อนย้ายโต๊ะเก้าอี้ก็ว่าไป
โต๊ะก็อ๋อค่ะ
ครับหรือไม่ก็ถ้าถ้าถ้าไม่พออาจจะต้องเอ่อ ตามมาที่สวนได้ครับ สวนหน้าบ้านหรืออะไรเงี้ยฮะ
อืมอ๋อมาจัด
ซึ่งเหล่านี้
มาจัดแถวแถวสวนหน้าบ้านหาหาโต๊ะหาเก้าอี้มาตั้งไว้
ใช่ครับ เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเวลาคนทานอาหารเนี่ย คือเขาคงไม่ได้เอ่อนั่งอยู่ที่ในเอ่อวงสนทนาเท่านั้น แต่เขาอาจจะต้องรีแลกซ์อาจจะต้องเอ่อปลีกออกมาโทรศัพท์เอ่ยออกมาจิบอาหารแล้วก็ออกมาเดินเล่นเอ่ย
ค่ะ อือฮึ อืม
มันเป็นการเคลื่อนย้ายอิริยาบถนะครับ
ค่ะ
อ่า
อ่าแล้วก็สามารถอ่าจัดที่จัดทางได้จริงๆแล้วได้หลายมุมเหมือนกันถึงแม้ว่าบ้านจะไม่กว้างนะคะ
ผมว่ากลับรู้สึกดีดีดีออกเพราะว่าเวลาแขกเนี่ยเอ่อการที่เขาให้เปลี่ยนอิริยาบถไปมุมนู้นมุมนี้บ้างเนี่ยเขาจะรู้สึกผ่อนคลาย
อ๋อ อืม ค่ะ
กับการที่ต้องนั่งอยู่กับที่แล้วไม่มีที่ที่เดินเคลื่อนย้ายเนี่ย
อ๋อ
เขาจะไม่รู้สึกแบบเออสนุกเท่าไหร่อะครับ
ฮะนะไงก็จะเล็กไม่สำคัญนะแต่ว่าขอให้มีที่ที่ทางเดินไปโน่นไปนี่ไปมาได้
อ่าฮะ ใช่ครับ